กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจากที่เมื่อ episode ที่แล้วเราทำของยากๆ แล้วก็ทำสำหรับงานปาร์ตี้หรืองานเลี้ยง แล้วดิฉันก็ได้พูดถึง cost ไปว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำเองได้เนี่ยเราก็ไม่ต้อง ใช้เงินจำนวนมากมายมหาศาล ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ มันก็จะทำได้เองแล้วก็ สนุกด้วยค่ะ ท่านก็ไปซื้อดอกไม้ที่ปากคลองตลาด ซึ่งพอไปถึง เอาเตรียมเงินไปเนี่ยมันจะไม่เคยพอเลย เพราะว่าพอไปถึงปุ๊บไอ้นี่ก็สวยไอ้นั่นก็สวยไอ้นั่นก็สวย เดี๋ยวก็จะมีคนเดินไปด้วยนะคะ น้องที่เดินไปก็บอกเอาอันนี้สามกรัมอันนี้สองกรัมแป๊บเดียวเงินหมดแล้วค่ะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เอ่อเรามีพื้นที่พอที่จะจัดเนื่องจากเราเป็นโชว์รูมนะคะ ขายรถยนต์เราก็จัดดอกไม้เพื่อที่จะเอาไปวางในมุมต่างๆ ลูกค้าเข้ามาก็สดชื่น ก็เป็นการเพิ่มเขาเรียก boost energy ให้กับ ทั้งพนักงานเราเอง แล้วก็ทั้งคุณลูกค้าทั้งหลายที่เข้ามาเยี่ยมชม อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ที่ดิฉันทำ เป็นวัตถุประสงค์หลัก ส่วนวัตถุประสงค์รองเนี่ยก็คือว่า ถ้าสมมุติท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเห็นว่ามันมีประโยชน์ แล้วอย่างที่ดิฉันเคยพูดว่าการที่เรามีความสามารถที่จะทำอะไรขึ้นมาอีกสักอย่างหนึ่งทำกับข้าวเป็น จัดดอกไม้เป็น ดีไซน์อะไรสักอย่างเป็นวาดรูปเป็นร้องเพลงเป็น เล่นดนตรีได้สิ่งเหล่านี้มันก็จะเสริมสร้างบุคลิกภาพทำให้เราเป็นคนที่ มีบุคลิกที่ คนจะให้ความเชื่อถือ ท่านผู้ชมได้ง่ายๆ เล่นกีฬาเป็นอย่างเงี้ยนะคะคนก็จะมีความรู้สึกว่าเราเข้าสังคมได้ในทุกๆสังคมซึ่งสิ่งเหล่านี้ดิฉันก็ หมายมั่นนะคะว่าจะทำให้ ที่ตรงนี้เป็นที่ที่เป็น cultural space ทำให้คนมาแล้วใช้ชีวิต เขาเรียกว่า extension ต่อจากสิ่งที่เรามีความชำนาญหรืออาชีพที่เรามีอยู่แล้วแต่เราสามารถต่อยอดให้มันเป็นอาชีพอื่น ที่เราทำเป็นโดยที่คนไม่รู้ว่าเราทำเป็น ก็เหมือนวิธีการจัดดอกไม้ของดิฉันก็คือจะแอบๆให้มันโผล่ไปตรงนู้นตรงนี้เป็นสไตล์ที่ไม่ show off มาก อย่างเวลาเรานั่งคุยกันเนี่ยนะคะ บางทีเนี่ยเราอยู่ในวงสนทนา คนชมกันหรือคุยเรื่องของตัวเองว่าทำโน่นทำนี้ได้เนี่ย แล้วเราก็ทำได้ด้วยแต่เราเงียบ เราไม่พูด แต่ถึงเวลาเนี่ยเราทำขึ้นมาเขาก็จะงงอะค่ะ ว่าอ้าวจริงๆวันนั้นนั่งคุยกันไม่เห็นบอกเลยว่าทำได้ อะไรแบบนี้มันก็เป็นทริคนิดๆหน่อยๆในชีวิตคนที่ดิฉันคิดว่ามันเป็น เสน่ห์ด้วยเป็นคาริสมาของตัวเราด้วย โดยของยากที่ดิฉันสอนไปใน episode ก่อนหน้านี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทำอะไรง่ายๆ แต่ว่าทำออกมาแล้วมันเป็นของแพงค่ะ พอวางแล้วมันจะดูเป็นของดีมาก วิธีการแรกก็คือเราเลือกดอกไม้ เราจะเลือกดอกไม้ที่สีประหลาดประหลาดนิดนึง ลักษณะเนี้ย เราก็ไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้เลือกดอกไม้ที่สีเขาไม่ได้ชัดเจนนัก เราสามารถเลือกใบไม้ที่สีเขา ไปทางไหนก็ไม่รู้ ออกมาแล้วก็ไม่แน่ใจว่า จะเรียกว่าสีอะไรดี เราสามารถจะมี ดอกไม้สีแบบนี้ ซึ่ง เหมือนจะเรียกว่าเป็นสี สังกะสีได้ไหม copper นะคะ โดยวันนี้ที่ฉันจะมาสอนวิธีการ เขาเรียก spiral S P I R A L คือการวางดอกไม้ในลักษณะที่เรียกว่าให้ก้านเขาเนี่ยไปด้วยกันอย่างสวยงาม ถ้าเป็นการเรียนคอร์สที่มันจริงจังเนี่ย เขาจะบังคับเราเลยว่าให้เรายื่นมือไปอย่างนี้ แล้วเราก็ถือดอกไม้ในลักษณะนี้ นะคะ แล้วก็เวลาเราเรา spy spiral มันเนี่ย เราจะ spy โดยถ้าด้านหน้า เราจะคล้ายๆกับเอาไว้ข้างหน้าอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าบางครั้งเราอยากที่จะ ไม่ทำแบบนี้ตลอด เกิดเราเกิดอยากจะทำใบอื่นขึ้นมาที่ ไม่ให้เขาอยู่ใกล้กันแบบนี้มากเกินไป เราอาจจะใช้ดอกหรือใบอันอื่น เราใช้ซ้อนใต้ เป็นขวาไปซ้าย นะคะ แล้วก็รวบเขาไว้อย่างนี้ นี่คือการทำ spiral สิ่งที่พอดีวันนี้ภาชนะมันเป็นสีคล้ำ สิ่งที่จะเห็นก็คือเมื่อเราวางมันลงไปแล้วเนี่ย มันจะเห็นว่าจริงๆแล้วท่านสามารถจะ spiral ดอกไม้เป็น ก้านของเขามันจะไม่พันกันไปพันกันมา ทำให้รู้เลยว่าเราจัดดอกไม้แบบโดยที่ไม่มีพื้นฐาน นะคะ อันนี้ดิฉันก็แนะนำก่อน ทีนี้เราลองจะมาทำดูนะคะ สิ่งที่ใช้เนี่ย วันนี้เราจะจัดทรงกลม เราใช้คอนเทนเนอร์ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราใช้คอนเทนเนอร์กลม แล้วก็ในหลักของการจัดดอกไม้เนี่ยเขาบอกว่ามันสูงได้หนึ่งเท่าครึ่ง มันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ด้วยว่า ภาชนะของเราเนี่ยปากก็กว้าง แล้วก็เตี้ยไม่ได้สูง เพราะฉะนั้นวิธีการจะจัดดอกไม้ลงไปในในเขาเนี่ยค่ะ สมมุติว่าดิฉันตัดมันให้ ให้สั้นอย่างนี้ มันก็จะจัดยากแต่ไม่ใช่จัดไม่ได้นะคะ จัดจัดได้แต่ว่ามันยาก เพราะถ้าเราจะทำ spiral เนี่ย เราต้องการให้มันล้อมอย่างนี้ เป็นวงอย่างนี้นะคะ เราลองมาทำกันดูนะคะ โดยที่ยังไม่ต้องตัด ทำโดยที่คิดว่า มันน่าจะ สวยงามนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ใบกับดอกที่เรียกว่า filler filler ก็จะมี ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้เพราะเขาสวยด้วยตัวเขาเองยากอยู่นะคะ แล้วก็มีจริงๆเราน่าจะมีแว็กซ์อีก มีอะไรอีก แต่ว่าวันนี้เราเตรียมมาอย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่เป็นไร เราเอาเท่าที่มีอยู่ก็ได้ เพราะว่า แว็กซ์เนี่ยสีของเขาจะกลายเป็นขาวหรือชมพูซะส่วนมาก ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับใจที่ดิฉันอยากจะดีไซน์ว่าต้องการให้ดอกไม้มันเป็นกระถางหรือเป็นแจกันที่สีแปลก ในที่นี้ก็คือสี copper นะคะ เราก็จะลองมาพันกันดูนะคะ โดยที่ ดิฉันเลือกใบ ที่เป็นใบที่สีไปด้วยกัน คือการจัดดอกไม้เนี่ยบางคนชอบสีต่างกันก็คือเช่นว่า ม่วงกับเหลือง แดงกับ อะไรดีอะพี่พันธ์ ขาว อะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้สีสีตัดกัน แต่ว่าดิฉันชอบสีที่เขากลืนกลืนกัน อยากให้เขาไปด้วยกัน ก็จะไม่ไม่ค่อย แยกเฉดสีออกไปมากมายนักนะคะ วิธีการก็คือดึงมันออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ใช้สมมุติว่าเราใช้ใบ อันเนี้ยเรามีความรู้สึกว่า ใบมันน่าจะอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ ในลักษณะนี้ แล้วเขาก็สูงกว่าดอกกุหลาบมากเกินไป ดิฉันก็จะตัดออก นะคะ ตัดเขาออกแล้วไม่ทิ้งนะคะ ดิฉันจะเก็บไว้ เพราะว่ายังมีงานอื่นที่ทำได้อีกก็คือ เราสามารถเอามาทำ spiral หรือม้วนเป็น ใส่ในหมวกเป็นดอกไม้ได้วันหลังดิฉันจะสอนท่านผู้ชมนะคะ เราก็สปายเขาอย่างนี้ จริงๆใช้คำว่าสปายไม่ถูก spiral เขาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ สลับกันไป อย่างอันนี้เราเห็นว่าเออจริงๆมีทรงกลมมันน่าจะทำให้เกิดความรู้สึกที่กลมกลืนได้ เราก็เด็ดใบออก นะคะ วันนี้เราอาจจะทำได้แค่เพียงวิธีการให้เข้าใจ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ spiral เขาทำแบบนี้ ทีนี้พอมาเป็นสีเนี้ยดิฉันก็มีความรู้สึกคิดนิดนึง เพราะว่าดิฉันยังอยากให้เพราะอันนี้ก็เขียวละ อันนี้สีที่ดิฉันต้องการดิฉันยังอยากให้เขาเป็นสีในทำนองนี้อยู่ดิฉันอาจจะทำใจ ไม่หยิบเลยก็ได้เพราะว่ามันจะทำให้สีมันแตกต่างแต่ในขณะเดียวกันในในก้านหนึ่งเนี้ยเขาก็มีสีเขียวของเขาอยู่ด้วยเหมือนกันเราก็อาจจะขโมยใช้เขียวของเขา ของพี่พันธ์ทำของพี่พันธ์ไปนะเพราะว่า จะได้ดูท่านผู้ชมจะได้เห็นว่ามันเป็นของที่ ไม่เหมือนกันเนี่ยนะคะดิฉันก็วางซ้อนข้างบนถ้าเรารู้สึกว่าดอกไม้มัน เตี้ยไปเราก็ดึงเขาขึ้นมา อยู่ที่ความถนัดนะคะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ นี่ พอเอามาอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะไม่เห็นความแตกต่างเลยเพราะว่ามันคล้ายกันมากเพราะนั้นก็ต้องวางก่อน เอาอะไรที่มันค่อนข้างที่จะคอนทราสต์กันหรือไม่เหมือนกันมาแล้วท่านผู้ชมก็หมุนเสร็จแล้วก็เราก็เราก็หมุนอย่างนี้ได้จะเห็นว่าก้านมันตรงแบบนี้ ถ้าเอาไปใส่แจกันที่ มีสีที่เป็นสี จางๆหรือสีที่มองเห็นเป็นแก้วอะค่ะเราก็จะเห็นก้านเขาเนี่ยไม่พันกันเกิดความสวยงามนะคะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างอันนี้พอไปได้ไหมดิฉันมองว่าเอ๊ะมันน่าจะไปได้นะ เพราะว่าสีมันออกมาเป็นสีคล้ายๆเหลืองๆออกไปแบบไม่เหลืองจัดมากดิฉันก็จะทำให้เขาเล็กลงเพราะว่า มันใหญ่เกินไป มันจะไปกลบอันอื่นนะคะก็สปายเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้พอท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เริ่มเริ่มเป็นสีขึ้นมาแต่ว่ามันยังไม่เป็นทรงกลมเราก็จะต้องใช้ใบใช้ดอกเพิ่มขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับคอนเทนเนอร์นี้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดแล้วดิฉันแนะนำในเรื่องสีนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาทำให้เสร็จ แล้ววางลงไปบนนี้แล้วดูซิว่า มันออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะพบกัน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ